ในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังคงต้องติดตามนะคะในเรื่องของรัฐบาลได้มีการเร่งเยียวยาผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้ในช่วงของรวมใจไทยหนึ่งเดียวค่ะ รวมใจไทยหนึ่งเดียววันนี้นะคะเสนอตอนรัฐบาลเร่งเยียวยาผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชาโดยรัฐบาลค่ะเดินหน้าบูรณาการทุกภาคส่วนนะคะเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดนด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอนุมัติงบเยียวยาผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บกว่า เก้าสิบ ล้านบาทค่ะ นางสาวศศิการวัฒนาจารย์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากกรณีเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชารัฐบาลได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการทำงานอย่างใกล้ชิดเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งในด้านชีวิตทรัพย์สินและการฟื้นฟูที่อยู่อาศัยในพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดนทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติวงเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวนกว่า เก้าสิบ ล้านบาทแบ่งเป็นกรณีเสียชีวิตให้ความช่วยเหลือครอบครัวและทายาทของผู้เสียชีวิตจำนวน สิบเจ็ด รายเป็นเงินกว่า แปดสิบแปด ล้านบาทกรณีบาดเจ็บช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเงินกว่า สอง ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีการเบิกจ่ายเงินทดรองราชการในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดรวมเป็นเงินกว่า สองร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นด้านการป้องกันยับยั้งกว่า สอง ล้านบาทด้านช่วยเหลือผู้ประสบภัย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท
ในส่วนของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยและสิ่งสาธารณูปโภคที่ได้รับความเสียหาย ข้อมูลณวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีบ้านเรือนใน สี่ จังหวัด ได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ได้รับความเสียหายรวม แปดร้อยแปดสิบแปด หลัง คิดเป็นมูลค่าความเสียหายรวมกว่า สิบแปด ล้านบาท บ้านเสียหายทั้งหลัง สี่สิบเอ็ด หลัง เป็นเงินกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท เสียหายมาก เจ็ดสิบสาม หลัง เป็นเงินกว่า สอง ล้านบาท เสียหายน้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลัง เป็นเงินกว่า สาม ล้านบาท โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนไปแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า หลัง คิดเป็น แปดสิบห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนบ้านที่ได้รับผลกระทบ และยังคงอยู่ระหว่างการซ่อมแซมอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หลัง ซึ่งรัฐบาลกำชับให้เร่งรัดให้แล้วเสร็จโดยเร็ว รัฐบาลยืนยันจะติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิด พร้อมบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอย่างปลอดภัย และได้รับการเยียวยาอย่างเหมาะสมในทุกมิติค่ะ